นิวคาสเซิ่ลเล็งดึงแรชฟอร์ดร่วมทัพซัมเมอร์นี้หลังหลุดแผนแมนยู นิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดตกเป็นข่าวให้ความสนใจมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ท่ามกลางความไม่แน่นอนในอนาคตของนักเตะหลังหลุดจากแผนการทำทีมของรูเบนอโมริม แรชฟอร์ดในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับไม่ได้ลงสนามให้กับปีศาจแดงอีกเลยนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วก่อนถูกปล่อยตัวให้แอสตันวิลล่ายืมตัวใช้งานในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลซึ่งเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจครับยิง สี่ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จากการลงเล่น สิบเจ็ด นัดในทุกรายการ อย่างไรก็ตามแม้จะกลับมาโชว์ฟอร์มดี แต่แรชฟอร์ดก็ยังไม่อยู่ในแผนการทำทีมของอโมริม ซึ่งกำลังสร้างทีมตามแนวทางของตัวเอง ทำให้เจ้าตัวนั้นกลายเป็นนักเตะที่อาจจะย้ายออกสูงในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่สัญญาของแรชฟอร์ดยังเหลือถึงปี สองพันยี่สิบแปด และรับค่าเหนื่อยสูงถึง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งนั่นกลายเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับหลายทีมที่ให้ความสนใจ แต่สำหรับสาริกาดงครับมองเห็นโอกาสในการลงทุนครั้งนี้ รายงานจากเดอะซันระบุว่านิวคาสเซิ่ลพร้อมเปิดโต๊ะเจรจากับแมนยูเพื่อคว้าตัวมาคัสแรชฟอร์ด โดยเชื่อว่าสภาพแวดล้อมในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คครับจะช่วยให้นักเตะเรียกความมั่นใจและฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้ง นอกจากนี้นิวคาสเซิ่ลพร้อมมอบโอกาสให้แรชฟอร์ดลงเล่นในเกมระดับยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นแรงจูงใจสำคัญในการตัดสินใจในอนาคตของเจ้าตัว การย้ายทีมของแรชฟอร์ดครับหากเกิดขึ้นจริงก็จะเป็นดีลที่น่าจับตาที่สุดดีลหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้เจ้าตัวจะประสบปัญหาฟอร์มตกในช่วงหนึ่ง แต่ศักยภาพความเร็วและสัญชาตญาณในการทำประตูก็ยังคงอยู่ในระดับท็อปของวงการฟุตบอลอังกฤษ อนาคตของแรชฟอร์ดจึงขึ้นอยู่กับว่าทั้งสองสโมสรจะสามารถตกลงกันได้หรือไม่ และเจ้าตัวจะเลือกเส้นทางใหม่กับทีมที่กำลังสร้างความทะเยอทะยานอย่างนิวคาสเซิ่ลหรือจะรอชิงพื้นที่ต่อไปในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด